เลิก นี่หาหินกระป๋อมได้
สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาก็ได้เข้ามาหาอยู่หากินคือเก่านะ คือมาอยู่ในป่านี่แหละมื้อนี้ฮะ จักสิได้หยังนะเพราะว่านี่ก็เป็นเวลา ใกล้สิเที่ยงแล้วแต่ว่า เฮายังบ่ได้ได้ของกินอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ได้เฮ็ดงานขุดมันขายคือเก่าแต่ว่า ถือโอกาสหา ของอยู่ของกินก่อน สิได้หาหน่อไม้หาหยังนี่แหละมื้อนี้ฮะ แล้วก็สิได้พาทุกคนรอ ชมบรรยากาศนะ นี่ก็ ขุดหน่อไม้เนาะ หาก็ได้อยู่ซ่องหน่อ อันนี้ฮะ นี่เขาเอาหน่อไม้ยังนี่ฮะ
มันไม่ใช่คำ
หน่อไม้สังคำโอ้
เอาเครียด
อันนี้เด้
บ่เอามันดำเลย
นี่ได้ ถ้ามันแก่แล้วสมบูรณ์ฮะ คือยังบ่ทันผลดินกันอยู่
มันงาม
เออขั้นนั้นนี่แหละแสดงว่ามันแก่บ่ โอ้
อืมยังอ่อน
เออนี่ขั้นนั้นนี่ฮะมันยังอ่อนอยู่นี่ นี่นะ เออไม้อัน สังคำนี่ มักซีมันนะ ซีอยากลายๆแน่หน่อยหนึง ลายๆเขียวๆ นี่นะมันเป็นแสงนั่น เอาคือได้ขุดหาแนวนี่ซะ
เนี่ย มันบ่รู้จักบ่อนมันอยู่
อาจจะว่ามันพ้นขึ้นแนวนี่เลยจังเอา
อันนั้นน่ะมันตัวเป็นตะกินแล้ว
เออถ้าพ้นขึ้นแนวนี่แสดงว่าแก่บ่
อืม
โอ้
มันแก่นะ
เนี่ยหน่อไม้นี่ก็แปลกเด้อซะอย่าว่าคือหน่อไม้อันอื่น
อืม
คือหน่อไม้อันอื่นเนี่ยมันสิพ้นขึ้นนะแสดงว่ายังใส่ได้อยู่
อันนี้ก็ใช้ได้คือกันแต่ว่ามันบ่อยากแซ่บ
นี่ อันนี้ก็ใช้ได้เพิ่นว่าแต่ว่ามันบ่แซ่บ
มันอยากขม
มันจะขมว่ะ
ของมันละแม่น
คันมันเป็นดินแตกนั่นนี่แสดงว่าน่าสิมีแม่นบ่
อืม
นี่นะ ลองขุดเบิ่งเพราะว่า ถ้ามันเป็นดินแตกนี่ฮะน่าสิมีหน่อไม้อยู่หลุมอยู่พื้นดินน่ะ
มันคือบ่
บ่น่าสิมี
แต่อันอื่น
ก็คือเฮาหาของกินนี่ยังบ่พอนะทุกคนหาก็ได้หน่อไม้อยู่ซ้ำหน่อ เดี๋ยวเฮาสิไปหาต่ออีกเพราะว่า หาหน่อไม้เพิ่มอีกนะ เพราะว่ายัง บ่พอกินซ้ำมันยังน้อยกว่า ไป อันต้องบอกว่าเป็นน้ำอมฤตเลยนะเนี่ย <laughs> เพราะว่า ไหลอยู่นั่นนี่ตลอดเลย มันก็คือน้ำกินนี่แหละ เพราะว่าชาวบ้านในแถวนี้ละแวกนี้นะเขาเอาในนี่แหละไปกินนะ แต่ว่ามันอาจสิใกล้เนี่ยนะเพราะว่า ใช้เวลา มานี่ก็ใกล้เนี่ยแต่ถ้าช่วงเป็นหน้าแล้งก็จำเป็นต้องได้มาเอาเพราะว่าทางอื่นมันบ่มีเด้ มันสิแห้งหมดเหลือแต่บ่อนี่แหละแถวนี้ฮะ นี่ก็ก่อนกลับนะเฮาก็ แวะมาเอามันก่อน มาหนึ่งกินอันนี้ มันสำปะหลัง
หืมมันต้นกินนั่นแหละ
เออ
มันต้นแกง
อยู่ไทยก็ห้องมันสำปะหลัง สรุปแล้วได้หน่อไม้จักหน่อ
สาม
หน่อไม้3หน่อแล้วก็มันเนาะ
แม่น อืม
เออ ฮะหน่อไม้3หน่อก็หน่อใหญ่อยู่แล้วก็เอาไป
อืม
แกงใส่หมกบวบนำ
อืม
ฮะ
นี่มาบวบกัน
อ่ะกลับบัดนี่ไป อ่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงส่ำนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ทุกคน
คนน้องมาแน่ คนที่ พอกับก้าวอีกทีละ เร็ว นี่หอยหินกระป๋อมได้